วันนี้จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง R สิบห้า กันนะครับ นี่ ผมใช้ กึ่งสังเคราะห์ครับ แต่ถ้าเป็นสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะดีครับผม เกรดก็จะดีไปหน่อย นี่จะเปลี่ยนกรองน้ำมัน เครื่องด้วยครับ ซื้อมาจากศูนย์เลยหยก เราจะมาเริ่มการเปลี่ยนกันนะครับ เราจะไปดูรูน้ำมันเครื่องกันนะครับ นี่ครับผม รูน้ำมันเครื่อง แล้วก็จะใช้ประแจขันออกนะครับ จะใช้มือขันออกนะครับ นี่มันเครื่องไหลออกมาแล้วครับ แล้วก็ทำความสะอาดด้วยนะครับ มันจะมีตะแกรง กรองน้ำมันเครื่องเลยครับ <coughs> นี่ฝาปิด มันจะมีอยู่สามอย่างหลักๆนี่นะครับ ตะแกรงแล้วก็สปริงครับผม หลังจากเราคลายหมดแล้วนะครับ นี่แล้วก็ดึงออกเลย แป๊บนะครับ ปวดน้ำมันเครื่อง โอ้มือผมเลอะหมดเลย นี่ครับกรองน้ำมันเครื่อง เวลาเราเจาะเข้านะครับ เราต้องเอาทางนี้เข้าครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางเป็นรูครับ ทางเป็นรูเอาออกมาข้างนอกครับผม ไปใส่เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ นำฝาครอบมาปิดครับผม หลังจากเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาปิด รูถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วเราก็จะมาเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ไปกันครับ หลังจากเราเติมน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วจุดหยกคือเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ ยังไม่เช็ดดูเลยครับ ดูสิครับ สกปรกเลยแล้วผมจะมาสตาร์ทอุ่นเครื่องนะครับ สักหนึ่งนาที งั้นก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ